โอ้ยพุ่นพุ่นโยคะไว้ก่อนโยคะไว้ก่อนตอนนี้เดี๋ยววอร์ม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  อยู่อยู่แม่อยู่อู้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  เรียบร้อยพี่ดิว สวัสดีค่ะสวัสดี โอ้โหไปดิวไปแล้วดิว แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะตอนเช้านะคะ อู้ อือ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  อือ ออกกำลังกายแต่เช้าเลยมิ่ง มิ่งออกกำลังกายแต่เช้าเลย โอ้ โอ้โหโอ้ย เบิ่ง ทำความสะอาดก่อน เบิ่ง เออ เออ โอ้ ถึงบอลเสย <laughs> เอา โอ้ กกบอล อืม อืม แตกบ่น้อ แตกบ่น้อครับแตกบ่ หืม ออกกำลังกายออกกำลังกายโยคะโยคะ อืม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  เอาอืม อาโยคะก่อน วอร์มก่อนวอร์มก่อนเออวอร์ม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  วอร์มก่อนครับ วอร์มก่อน อืม เอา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 ไปแล้ว <laughs> บ่ท่านออกพี่ดิว พี่ดิวเป็นพี่เลี้ยงเนาะ เลี้ยงเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้าไปพี่ดิวเออ นานเห็นบ่อุ้ยฝุ่นฝุ่น อืม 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 โอ้ยฝุ่นฝุ่น โยคะไว้ก่อนโยคะไว้ก่อนตอนนี้เดี๋ยววอร์ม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  ฝุ่น โอ้โอ้อืมอืออือ อือ เมื่อยติ เมื่อยก่อนเมื่อยอยู่อยู่อยู่เมื่อยอยู่อู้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  เรียบร้อยพี่ดิว อ่ะเรียบร้อย <laughs> เศร้าได้เล่นจอย
หนูว่าเองบอลเตะ
อืม มิงคือเฮ็ดแตกไว้แต่ละลูกฮะ อือ อืม เรียบร้อย อืม
บอลแตกไม่เกี่ยวเนี่ย แม่ทำไมดูเอาบอลสีเขียวก่อน
ฮัน ฮัน สมาจะได้เล่นอีก เล่นบ่พออันมือข้าวเดียว เฮ็ดแตกจ่อยเนาะ เล็บคือแหลมแท้เนาะเล็บนี่เนาะฮะ อู้ บุญคล้องเอาขี้ดินมาแล้วก้อนหนึงแล้วจะก้อนละบุนี่ตื่นขึ้นมานี่ โอ้ โอ้เบิ่งผีดาวเบิ่งผีดาวปุ้ย พุ่น
ในขณะเดียวกันมิ่งก็หาย
นั่น
อันนี้ไงส่ง ยังไปไกลๆแล้วนี่
โอ้คือห่าวแห้งแท้ดาว หืม คือห่าวแห้งแท้ อือ แม่ไปใส่ รู แม่ไปใส่แม่ไปใส่ อืม อืม คือห่าวแท้ละลูก อืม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  ห่าวแห้งแท้ หืม รู้ เต้นเล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเลยเนาะ
เหมือนหมิ่งสองเลยอะ
อืม
เหมือนหมิ่งไอไออนาคตอะ เหมือนหมิ่งไงเหรอ
อืม โอ้ อืมอืมอืม ทุน ขึ้นหอดพอเลิ่นบ่หืม หืมอืออืม อ๋อขึ้นหอดพอเลิ่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพอเลิ่นอยู่ไสพอเลิ่นไปสุรินทร์เนาะไปหา ไปทำงานกับแม่แป้งเนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะอู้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  อืม อืมอืมอืม อ่าอุ้ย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  <laughs> ขึ้นหอดพอทั้งหาว
หาวหรือว่าคิดฮอดนี่
หาวแต่นอเมียเฮาแล้ว <laughs> หาวทั้งหาวทั้งหาว พุ่น ทั้งหาวทั้งคือหอดพอ คือหอดพอเลิ่นคือหอดพอเลิ่นพุ่นพุ่นพุ่น เอ็ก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 คุณเอ็ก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 คุณ
ไรพี่หลง
เอาอะไรพี่หลงพร้อมอุ้ยอุ้ย โอ้ หลง ไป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  เออ อืม นาน โอ้เอาแอะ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  ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามา subscribe กดไลค์กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ขอจบความน่ารักน่ารักของ
ดาวกับ
ดาวกับมิ่งไว้แค่นี้นะก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ